ใช้ความมีวินัยคือผมทำต่อเนื่องตามแผนที่ผมตั้งเอาไว้ยกอย่างเช่นช่องรายการ YouTube เนี่ยผมตั้งเอาไว้เลยว่า 1 สัปดาห์ผมต้องทำ2คลิปที่ให้ความรู้กับเพื่อนๆหรือที่อธิบายเกี่ยวกับวัสดุผลิตภัณฑ์ของเราของผมนะผมก็ทำอย่างนั้นมาตลอดต่อเนื่องมา 3 ปี เว็บไซต์ผมต้องอัปเดตทุกๆสัปดาห์ ไม่ใช่นะเว็บไซต์เนี่ยผมอัปเดตทุกๆเดือนเดือนละ4คอนเทนต์คอนเทนต์ละสัปดาห์อันนี้ผมก็ยังทำต่อเนื่องมาตลอดเวลา 3 ปี ปัจจุบันจากที่เว็บไซต์เราไม่เคยมีตัวตนเลยปรากฏว่าตอนนี้ไม่ว่าจะ search ใน Google คำว่าสร้างโกดังสร้างโรงงานรับสร้างโกดังโรงงานเนี่ยเจอผมหมด แล้วก็ช่วงเวลาที่เราทำอย่างต่อเนื่องนะอย่าลืมที่จะพัฒนาตัวเองไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปการทำคอนเทนต์อัปเดตให้มันตรงกับสิ่งที่ Google ต้องการสิ่งที่ YouTube ต้องการและสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ผมเชื่อได้เลยว่าต้องมีสักคลิปต้องมีสักคอนเทนต์ที่จะทำให้คุณดังเป็นพลุแตกได้เลย